สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับผมเซลล์ตัวดำอีซูซุสาขานวนครนะครับ กับผมเซลล์แตงโมนะครับผม อ่า วันนี้เราจะพาลูกค้าทุกท่านมาชมกับรถเจ้ารถ เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ ติดเครนแบบนี้เลยนะครับ ที่เซลล์แตงโมจัดให้ อันนี้เป็นเครนรีบิวนะครับ เครนมือสองนะครับ แล้วก็เป็นกระบะพื้นเรียบนะครับ อ่า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถ อ่า เอฟ อาร์ อาร์ ที่ติดเครนแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้ แล้วก็อ่าพร้อมกระบะพร้อมจดทะเบียนพร้อมประกันภัย เดี๋ยวเซลล์แตงโมจัดให้ติดต่อเบอร์เซลล์แตงโมได้ด้านล่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเซลล์แตงโมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ โปรโมชั่นเดือนนี้ก็คือดาวน์ขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเจ้า เอฟ อาร์ อาร์ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาถามหรือสอบถามได้เลยนะครับ จัดให้สวยๆแบบนี้เลย มาดูข้างหน้า ว่าเซลล์แตงโมให้อะไรบ้างนะครับ แต่งลายแบบนี้นะครับหล่อๆแบบนี้เลย เป็นอ่าสีฟ้าตัดลายนะครับ ด้วย มุกเทานะครับผม แล้วก็เป็นเครนแบบน่ารักแบบนี้เลยนะครับ หวานแหววเลยโอ้ลูกค้าชอบลูกค้าชอบ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวยังไงก็พบกันนะครับ บ๊ายบาย